สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมบ่าวเอ็มนะครับ ช่องบ่าวเอ็ม DIY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ทดสอบใช้งานอินเทอร์เน็ต ฟรีนะครับจากซิม ดี แท็ก นะครับ เป็นบริการวันครบรอบ ใช้งานนะครับผม ทาง ดี แท็ก จะมีอินเทอร์เน็ตให้อยู่ที่ สิบ จิกนะครับ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec นะครับนะโอเค มาดู รายละเอียดเงื่อนไขของการใช้งานกันก่อนนะครับ สามารถใช้ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิตนะครับ ปริมาณการใช้งานคือ สิบ จิกนะครับ ระยะเวลาการใช้งานคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเค มาดูเงื่อนไขและข้อกำหนดในการใช้งานนะครับที่ทาง ดี แท็ก จะมอบให้กับลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าระบบเติมเงินที่มีวันใช้งานคงเหลือและสถานะปกตินะครับ ไม่ถูกระงับ การใช้สัญญาณนะครับ สำหรับซิมที่อายุครบ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เดือนนะครับ ก็จะ รับเน็ตสูงสุด สิบ จิกนาน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เดือน รับเน็ตแรงเต็มสปีดสูงสุด สิบ จิกนาน สี่ ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ ถึง สี่สิบเจ็ด เดือน รับเน็ตแรงเต็มสปีด สิบ จิกสูงสุดนะครับ นาน สิบสอง ชั่วโมง และ ถ้าใช้งานครบตั้งแต่ สี่สิบแปด เดือนขึ้นไปนะครับ รับเน็ตเต็มสปีด สิบ จิกนะครับ ใช้งานสูงสุดนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถรับของขวัญได้นะครับ เดือนละ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ จะต้องกดรับสิทธิ์นะครับ เจ็ด วันนะครับ นับจากวันที่เราได้รับข้อความหรือ แจ้งเตือนจากแอป ดี แท็ก นะครับ ซึ่งของผมก็ มีการแจ้งเตือนมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับ แต่พอดีไม่แน่ใจว่าระบบผิดพลาดหรือเปล่านะครับ ผมเพิ่งได้รับการแจ้งเตือนวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกดรับสิทธิ์แล้วก็ ทดสอบ test speed ความแรงของอินเทอร์เน็ตฟรีจาก ดี แท็ก ที่มอบสิทธิพิเศษ ให้สำหรับลูกค้าแบบเติมเงินอายุครบนะครับ อายุครบก็คือว่า ครบนะครับ วันนับจากวันที่เราทำการลงทะเบียน อ่า ลงทะเบียนซิมนะครับ เปิดใช้งานกับทาง ดี แท็ก นั่นเอง อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะกดรับสิทธิ์เลยนะครับ เดี๋ยวรอระบบดาวน์โหลดสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ผมกดดาวน์โหลดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะกลับไปที่หน้าตั้งค่านะครับ ตั้งค่าการใช้บริการอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ หรือตั้งค่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากเบอร์โทรจากซิม ดี แท็ก นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดการตั้งค่าการใช้อินเทอร์เน็ตจากซิม My by เอ็น ที อยู่นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปิดการใช้เครือข่ายจากซิมหนึ่ง แล้วก็สวิตช์มาใช้เครือข่ายซิมสองก่อนนะครับ อ่ะ มีข้อความแจ้งเตือนมาว่าเราเริ่มใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะปิดไปก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมสลับการใช้งานอินเทอร์เน็ตมายังซิม ดี แท็ก นะครับ ซึ่งเป็นซิมสองเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบนะครับ ใช้งานอินเทอร์เน็ตจากซิมสองกันเลยนะครับ เดี๋ยวลอง test speed นะครับ อ่า เข้าแอปนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูข้อมูลสัญญาณมือถือกันก่อนนะครับ ตอนนี้ซิมสองนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ผมเป็นซิม ดี แท็ก คลื่น สี่จี นะครับ แอล ที อี นะครับ แบนด์ สองพันสามร้อย นะครับ เขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ speed test กันเลยนะครับ อ่ะ เข้าแอป Speed Test นะครับ ผม ผมลองใช้ตัว Speed Test ตัวนี้นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวลอง test speed กันเลย ดี แท็ก นะครับผม อ่า ลองไปเลยครับผม อันนี้เป็นการ test speed จากแอป Speed Test นะครับ ผมเป็นคลื่นความถี่ สองพันสามร้อย นะครับ ของ ดี แท็ก ครับ ทำความเร็วได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ สามสิบสอง เมกะบิต per sec ในการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ส่วนการอัปโหลดข้อมูลนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เมกะบิต per sec นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนแอปในการ test speed นะครับ ลองดู test หลายๆแอปนะครับ ก็เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ ว่าที่ที่ผมอยู่นะครับ เหมาะที่จะใช้สัญญาณของ ดี แท็ก หรือเปล่า เพราะว่าเขาให้มาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกนะครับ แต่ว่าลอง test speed ตอนนี้เน็ตวิ่งได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอแอปดาวน์โหลดเข้าหน้าแรกสักครู่นะครับโอเค อ่า test speed เลยนะครับ ปิงประมาณ สิบเอ็ด millisec นะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ไกลนะครับ แอปนี้นะครับ test ได้ความเร็วดาวน์โหลดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เมกะบิต per sec นะครับ ส่วนการอัปโหลดข้อมูลนะครับ อย่างเช่นการอัปโหลดคลิป อัปโหลดรูปภาพประมาณนี้ไลฟ์สดนะครับ ก็ทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบหก เมกะบิต per sec นะครับ อันนี้สเปคที่ให้มาคือความเร็วสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec นะครับ ก็ทดสอบเพื่อเราจะได้ประกอบการตัดสินใจว่าถ้าเราต้องการซื้อซิมเทพนะครับ เราเลือกซิมของ ดี แท็ก นะครับ จากจุดที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ มันเหมาะกับการใช้บริการของ ดี แท็ก หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ่าวเอ็มก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊ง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  เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว เอ็ม DIY ด้วย ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บาย